โอ๊ย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องอี
ค่ะ อิม Channel วันนี้เราจะมารีวิวขนมโบราณ EP 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
Channel ใช่ นี
อันนี้นะคะเราซื้อมาจากในเน็ตนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
่ ใช่
อันนี้เราล้างมือทำความสะอาดแล้วฉีดแอลกอฮอล์ที่กล่องเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ จะรอดไหมเนี่ยเอ็ม
ผิดอัน
โอ้
โอเค
พอไหมคะ
เดี๋ยวหนูอยากอ่ะฉุบแล้วกัน
มา
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนูได้จับก่อน
อีได้จับก่อนอ่ะอี
คือ
ขนมก้อนหินค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาตัดที่จริงสมัยนี้มันก็มีขายนะคะ
พวกฟ้า แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้ที่มันจะเป็นซองสีเหลืองๆในเซ
ใช่มันจะเป็นซองสีเหลืองๆมันจะขายในเซเว่น กลิ่นหอมช็อกโกแลตนะคะ
ดมหน่อยเฮ้ยมันเหมือนกันเลย
แบบหลากสี
ไหนดมหน่อย กลิ่น
ช็อกโกแลตมันมีหลากสีอ่ะหยิบเลยค่ะ
กลิ่นช็อกโกแลต นี่ค่ะใส่ก้อนหิน อืม
เหมือนช็อกโกแลตที่มันแบบ
อืม
มันเหมือนโอวัลตินช็อกโกแลตเลยค่ะ
อืมช็อกโกแลตที่มันเป็นอะไรที่มันอัด
เหมือนมาก ทุกคนแต่มันเหมือนก้อนหินลูกทรงเหมือนก้อนหินจริงๆเลยนะ
อร่อย อืม ต่อไปตา ImIm จับนะคะ
โอเคค่ะต่อไปตาหนูจับนะครับผม อันนี้
อ๋อมันคือขนมเปาะแปะ
เปาะเปาะเปาะซ่านะคะมันจะมี3รสนี่ดูเพราะว่านี่ข้างหลัง
ป๊อปซ่า อันนี้เป็นรสอะไรคะ
รสเป็นรสอะไรอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองชิมออกมาเนาะ
มันเป็นอมยิ้มกลิ่นสไปซ์นะคะอันนี้
มันจะเป็นกลิ่นมะนาวไม่ใช่เหรอ
ก็ตรงนี้มันเขียนสไปซ์
นี่ แล้วมันเหมือนมีผงมันที่มันจะแบบเป็นอมยิ้มแล้วแบบเปาะเปาะแปะแปะ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
เชียวเหวอุ้ยอุ้ยผงมันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวนะผงมันเป็นสีฟ้าแบบนี้อ่ะ ทุกคนมันแบบนี้อ่ะอีกถือให้หน่อยเดี๋ยว นี่แบบนี้เป็นผงสีฟ้าๆเดี๋ยวหนูชิมเลยนะหนูชิมเลยนะ
มันเป็นสีฟ้าฟ้า เห็นเลย
ผงมันเปรี้ยวๆเหมือนไอ้ที่เป็นจ็อกกระจุบแล้วมันมีผง มันมีความแบบ เป็นบลูเบอร์รี่มันน่า
ขอชิมบ้าง น้ำลาย
สำหรับอันนี้ก็อร่อยดีนะคะหนูชอบดีเป็นเปรี้ยวๆมะนาวมะนาว
หนูจับแล้วนะคะ
อ่ะจับเลย
อันไหนดีอ่ะ นมอัดเม็ดเป็นนมอัดเม็ดนะคะ
นมอัด เป็นนมอัดเม็ดเหมือนสมัยนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
แจ๋ว
ผิดได้ อุ้ยแข็งมากอ่ะเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งกันเพราะมันแข็งมากทุกคน
โอ้โห
แบบ
เป็นสีชมพูนะคะนี่
อันนี้มันหัก เป็นสีชมพูน่าจะเป็นรสนมชมพู
ไม่เอาจุดฝา
เป็นนมชมพูค่ะเป็นแบบรสนมชมพูเหมือนน้ำนมชมพูแบบเป็นรสนมชมพูได้ชัดเจนมาก
เหมือนนมชมพูอัดเม็ดเลยค่ะ
หนู ต่อไปด้านหนูนะ
อร่อยค่ะ
อันนี้ชาแดงหมู อันนี้คุณแม่ชอบกินค่ะคุณแม่เคยบอกนี่อันนี้
มาม่า รสสไปซ์ นะคะมันเป็น
หนูคิดว่าในเนี่ยมันต้องมีรสโค้กด้วย
ลูกอมรสสไปซ์นั่นเองค่ะ
เลมอน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
ลองกันเลย
มันเป็น จิบปะจึกจึกจิบปะ เป็นลูก นี่เป็นลูกหัวใจค่ะมัน
ใช่มันเป็นรูปหัวใจสีมันจะออกเขียวเขียวเขียวอ่อนนะคะ
ในแบบ เขียวเขียวเป็นสีเขียวเลยค่ะเป็นสีเขียวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวลองชิมนะคะ
นี่ค่ะ เป็นสไปซ์เลมอนเลมอนค่ะอร่อย
มันเปรี้ยวๆนะคะ ไม่หวานมาก
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้หนูจะเทนะแล้วว่า
เราจะลองเทออกมาดูว่าจะมีอะไร
เดี๋ยวเราจะหยิบเลยนะว่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่นะคะทุกคน
นี่นะคะ
อันไหนอ่ะ
อันนี้
อันนี้ดีกว่าค่ะ
มันจะเป็น
ก็บอก
โกบอล
มันเป็นกล่องกระดาษแบบนี้5ลูกนะคะออกมาก็จะใส่อยู่ใน
อันนี้เขาไม่มีเขียนเลยนะทุกคนว่ามันเป็นช็อกโกแลตแต่มันสีเหมือนช็อกโกแลตมากอ่ะ
มันดูเหมือน
เหมือนลูกอม
ซีเรียล
ซีเรียลกลมๆก็ได้ กินแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลต
มันหนึบๆนะคะ หวานหวานหวานมากเลย
อ๋อ ข้างนอกมันจะเป็นช็อกโกแลตข้างในเหมือนเป็นผงโอวัลตินมั้งคะ
มันเหมือนด้านในเป็นช็อกโกแลตส่วนด้านนอกมันเหมือนเคลือบลูกอมไว้อะ แต่ว่ามันหวานหวานแล้วแข็งๆหนึบๆนะคะ
ต่อไปด้านหนูเลือกแล้วนะ เอาให้หมดก่อน หนูเลือก
อร่อยมากค่ะ
ตึงตึงตึงเอาอันนี้ค่ะอันนี้หนูเห็นใน YouTube ช่องอื่นเขา กิน นะคะ
มันคือ
มันคือซุปเปอร์เลมอน อ๋อมันจะเป็นแบบลูกอมเลยค่ะ อ่ะนี่
สีมันออกเขียวๆนะคะแล้วก็เหมือนมีผงเคลือบก็เหมือนที่เซเว่น
ในนี้มันมี 3 ลูกเองนะทุกคนเนี่ยเหลืออีกลูก
เปรี้ยวเกินเปรี้ยว
นี่แบบนี้สีเขียวเลยเดี๋ยวเรามากินกัน เอ้ย
มันเปรี้ยวแต่ว่าของเซเว่นมันจะเปรี้ยวออกแบบหวานๆอันนี้มันเปรี้ยวเปรี้ยวขมขมอ่ะจะอร่อย เหมือนกินมะนาวแบบ ผงมะนาวเอาลูกอมไปจุ่มผงมะนาวเลยอ่ะ
ทุกคน
อร่อยค่ะ
ตอนแรกๆมันจะหวานๆตอนหลังจะเปรี้ยว
นี่ค่ะคิตตี้นะคะ
คิต ตี้โคน ฟรี อ่ะไม่เป็นไรหนูอ่านไม่ออก อ่ะแกะเลยค่ะ
แต่ว่า
หนูเห็นใน YouTube มันจะมีคิตตี้บอยด้วยนะทุกคน หนูคิดว่าสมัยก่อนเขาต้องเล่นเป็นแบบร้านขายไอติมอะไรแบบนี้อ่ะมาเลยครับ
มันก็จะมีโคนนะ ตองอันนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่อันเดียวนะ
นี่เขาแถมอันนี้ด้วยของเล่นเดี๋ยวหนูแกะให้ดูอ่ะอีรีวิวอันนี้ไปเลย
มันเป็นโคน
ในนี้จะมีโคน 2อัน
ไอติม
จะมีอีรีวิวไปก่อนเดี๋ยวหนูแกะ
นี่มันเป็นโคนนะคะมันเป็นรสนะสีชมพูน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะเพราะว่า
อันนี้คือ sausage
อันนี้เนี่ยคือด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวไส้ให้อยู่แล้วนะคะ
อีแกะ นี้เท่านี้แล้วก็จะมีเหมือนของเล่น
ตัวของเล่น เดี๋ยววันนี้กินสตรอเบอรี่
อุ้ยทุกคนอันนี้เหมือนตามงานวัดแต่ทุกคนที่มัน
ไม่มันเหมือนที่เยาวราชที่
เวียงเวียงแล้วมันจะมีเสียงมัน
เขาขาย ไหนเขาบ้าง
ทุกคนรู้ไหมว่ามันคือเสียงอะไรหนูไม่รู้เลยอันนี้อร่อยแม่เนี่ยเดี๋ยวหนูลองชิมรสสตรอเบอรี่ ไหนก็จะแบบไม่ได้เต็ม
ลองเลยอ่ะหักคนละครึ่งหักคนละครึ่ง
หักไม่ได้
อ่ะ
ก็เมื่อกี้อีกกินช็อกโกแลตไปแล้วไง
ยังไม่กิน อ่ะไม่เป็นไรกินไปเลย เป็นไง
ฟันเกือบหลุด
ช็อกโกแลตอยู่ไหน
ทุกคนมันเหมือนไอ้ขนมที่มันจะเป็นแพ็คแพ็คแพ็คไอติมแต่แค่มันจะไปแบบขึ้นมาแต่อันนี้มันจะหุบลงไป
ช็อกโกแลต
ตัวโคนหนูคิดว่ามันนิ่มไปนิดนึงต้องกรอบๆหน่อย
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตแบนๆนะมันไม่ได้เป็นรูปไอติมขึ้นมานะ
ไอติมจิ๋วหนูให้ทุกคน
ก็อร่อยนะแต่ว่าคนมันจืดๆอะ จืดจืดมากๆ
เดี๋ยวไปอิมเลือกเลยเนาะ เอา อันนี้ค่ะสเปรย์เป็นสเปรย์
น่าจะรสสไปซ์
ใช่ค่ะเป็นสไปซ์หนูเห็นพี่ขันติเขารีวิวอะทุกคน แต่ไม่น่าใช่แบบนี้นะ
ให้ชิมเลย มันเป็นยังไงลองบ้าง
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเปรี้ยวๆแล้วก็แบบเหมือนมีแบบส้มๆนิดนึง
มันเหมือนมะนาวที่แบบ ขมๆเรื่องมันจะ แต่ว่าพอฉีกออกมามันเป็นเส้นที่แรง
เฮ้ยอร่อยนะทุกคนอ่ะ ก็ได้
มันฉีดทีนึงคือแบบแรงมากเลยค่ะ เลือกอันนี้นะคะ
โอเค
มันก็
เป็นแบบคล้ายๆทาโร่เนาะ
เทนจังนะคะนี่ มันเหมือนในเซเว่นที่มันเสียบไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งครึ่งดีกว่า มันเหมือนทาโร่โรอ่ะค่ะทุกคน
อืมเนี่ย
นี่ อ่ะนี่แบบนี้เป็นปลาแผ่นเลยอ่ะเป็นแผ่นบางๆอ่ะแผ่นบางๆอ่ะ มันเป็นแบบ
อืม อร่อย
มันรสแล้วอะไรบาร์บีคิว
อืม มันเหมือนที่ในเซเว่นขายเลยแต่ว่าในเซเว่นมันเหมือนจะมีซอสหวานๆนะแต่เดี๋ยวมันจะแห้งๆอร่อย
หนูชอบนะแบบนั้นหนูชอบดิ มันเหนียวมากอ่ะ เหนียวกว่าทาโร่
แต่อร่อยมากอาจจะ
ไปไต่หนึ่งค่ะให้อันไหนดีอันไหนดีอันไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
หนูเลือกได้แหละทุกคนที่ว่าหนูจะเอาอันไหน คอมเมนต์ด้วยนะ
อ่า นี่เหรอ
No no หนูจะเอาอันนี้
อะไรค่ะ
มันเหมือนไอ้ที่มันเป็นเกล็ดน้ำตาลที่แบบเวลาไปแบบเรากินเค้กกินอะไรทำขนมแล้วก็จะโรยเนี่ย
โรยไอติม
แบบนี้อ่ะเดี๋ยวหนูแล้วมันก็มีช้อนเล็กๆน่ารักน่ารัก
เล็กมาก
แกะเลย ให้หน่อย แกะไม่ออก อุ้ยทำไมมันเหนียวมากอ่ะทุกคนคือเหนียวของเหนียวของเหนียวของเหนียวอ่ะ
มาช่วย โอ้
เดี๋ยวหนูลองนี้หนูให้ดูช้อนมันแบบจิ๋วมากอ่ะจิ๋วอ่ะช้อนกินข้าวนี่ทุกคนข้างในแบบเนี้ย
โอ้ แบ่งกัน
เป็นแบบอร่อยท็อปปิ้งอันนี้ก็ขอใช้แบบ ตักเล็กๆเดี๋ยวกลัวหก
ตักทีนึงได้
ขอทุกคนขออ่ะอึ๊บไม่โดนปากแล้วก็นะ
ไม่ถึง 10 อัน เอิ่ม
ก็เป็นเหมือนท็อปปิ้งสมัยนี้เลยนะเป็นช็อกโกแลต อร่อยดี
อืม
อร่อยอะทุกคนอร่อย เพราะว่ามันหนูเป็นคนชอบกินท็อปปิ้งเค้กมาก
เหมือนท็อปปิ้งไอติม
อ่ะอันนี้วางแล้วเลย
ขออีก
อ่ะพอก่อนเลือก
และหนูเลือกอันนี้ค่ะ
ยิ้มยิ้ม
นี่
ขนมยิ้มยิ้ม สมัยนี้มันก็แบบจะมีแบบนี้อยู่นะทุกคนมันจะเป็นแบบกระปุกแล้วมันก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตกับคนจะเป็นพลาสติกนะก็เลย
กระปุก
ทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้บ๊าบ๊าเปิดให้
<laughs> เดี๋ยว อยาก ไม่ได้
ระหว่างอยากเหี่ย
โอ้
อ่ะ หรืออ่ะโอ๊ย เราเปิดตัวช็อกโกแลตเอ้ยเปิดตัว โอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือจะเป็น <laughs> ทุกคนค่ะมันก็จะแยกฝั่งกันเนาะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขนมปังกรอบแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยว
เหมือนช็อกโกแลต
จิ้มช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันเหลือๆก่อนเราต้องกินน้อยๆนะทุกคน
บางตรงมันก็ส้มนะ
เพราะว่าขนมปังมันเยอะมากทุกคนขนมปังมันเหลือแบบมันมี5อันแล้วมันช็อกโกแลตมันมีนิดนึงอ่ะช็อกโกแลตมันเหลือ
อร่อยอ่ะ มันแข็ง
เฮ้ยทุกคนแต่พอกัดมันแข็งแต่พอเคี้ยวในปากคือมันนุ่มมาก
แต่อร่อยมากค่ะมันเหมือนขนมปังกรอบ ABC อันนี้คือถ้าเกิดของสมัยนี้มันจะจืดนะคะแต่ อันเนี้ยมันจะออกหวานๆนะคะตัวขนมปัง
น่ะต่อไปหนูเลือกเลยนะอ่ะวาง
นะ
เอาอันไหนดีเอาอันไหนดีทุกคนช่วยเลือกหน่อย เอา อันนี้ค่ะขวดแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก อ่ะ
กิน
โอ้ทุกคนคือแบบมันมีแบบเขาให้ขวดมาซะใหญ่มันมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเดี๋ยวเทให้ทุกคนดูก่อน
นี่ไง เดี๋ยว รสสีมันจะ
ส้มสีส้มเลยนะสีส้ม
มันจะออกส้มๆขาวๆ
เป็นรสส้มค่ะ
หวานหวาน
แต่มันกรอบมากอ่ะ
หวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึง แต่รสมันจะออกรสส้มเลยอะค่ะ
มันต่างๆเป็นรสส้มแบบลูกอมส้มเลยอะ
แล้วจะกรอบๆด้วย
อ่ะ แต่ไปแต่อีกเลยเนาะ
สีแดงสวยงาม
มาวิน
นี่
เป็นแบบคุกกี้อ่ะ
แล้วข้าง หลังมันก็จะเหม็นคุกกี้ปกติ
มันเป็นแครกเกอร์
เดี๋ยวลองชิมเลยนะคะ นุ่มๆนะคะ
มีที่ตาติดตาหนูอ่ะ
อร่อยมาก ชอบ
ต่อไปตาหนูใช่ไหม
ง่ายกว่าของอื่น
ติ๊กกะตอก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 
นี่เลยเท่านี้
เป็น
<laughs> ไปแรก
หนูเอาชิ้นใหญ่ที่สุดเลย อันนี้จะเป็นจาจาโฮม
ได้เลยค่ะ
มาแกะกันเลย
ธีมฤดูหนาวเลย ได้เลย
ทุกคนค่ะหนูเชื่อได้ว่าสมัยก่อนก็จะยังไม่กินขนมเขาจ จะมาประกอบบ้านเล่นกับเพื่อนก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ค่อย
อันนี้เขาก็จะเยี่ยวขึ้นไป
มีคันแบบของเล่นกระดาษอะไรแบบนี้อ่ะของเล่นกระดาษเดี๋ยวเราจะไปประกอบที่หลังเนาะทุกคนอันนี้ของเราเนาะ
มันมีอะไรด้วย
เกาะชื่อมั้งสะสม 10 บาทอะไรแบบนี้
สะสม 10 ใบ
เอาไปแลกของได้
อ๋อก็คือเขาเหมือนให้
มันมีตึ๊บ
สะสมถ้าเกิดเราได้อันนี้ครบ10 อันเขาจะให้ไปแลก แผ่น แผนที่ของจาจา
อันนี้ก็
หนึ่งอัน
เดี๋ยวเรามาสนใจขนมกันดีกว่าเนาะ
แกะเลยค่ะ เป็นเหลืองส้มๆนะคะ
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะ
เห็นมันจะออกวงรีนะคะ อร่อยมาก
เหมือน
ไม่แบบอร่อย ต่อไปอันต่อไปกันเลย
อันต่อไป
ค่ะหนูขอเลือกอันนี้ค่ะอยู่ใกล้ตัวที่สุด
เป็นช็อกโกแลตแล้วข้างหลังมันมีอะไรเนี่ย ระบายสี
นอกจากเขาเหมือนไม่ให้ลากเส้นต่อกัน
แบบนี้ข้างในมันจะ
มัน
เป็นแบบช็อกโกแลตแบบเหมือนโอวัลตินที่มันอยู่ในแท่งคิทแคทอะไรแบบเนี้ยอ่ะ
ช็อกโกแลตข้างใน แล้วมันก็จะมีเป็น
ช็อกโกแลตแบบนี้
ถั่วด้านในด้วยนะคะ
เหมือนโอวัลตินเลย
รสชาติของช็อกโกแลตมันคล้ายๆช็อกโกแลตที่เคลือบด้านบนของมาวินเลยนะคะ
เป็นนัดได้เลย
อร่อย
อันนี้จะเป็นโคลาแบบโคลา จะเหมือนอันนี้เลยจะเป็นสไปซ์แต่อันนี้อาจจะเป็นสไปซ์ ทุกคนอันเนี้ยในเซเว่นมันจะมีสติ๊กขายเยอะมากมันจะมีขายทุกเซเว่นเลยจะมีหลายรสเลยนะ
จอลลี่ มันเป็นซอง
เดิม
อันนี้รสสตรอเบอรี่ค่ะพอแกะออกมาเนี่ย
เพราะว่ามันมีกระดาษห่อเนี่ยทุกคนแล้วมันก็จะเหลวๆแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้กิน
กระดาษ หลุดออกจาก
เพราะว่ามันละลายค่ะมันละ อ่ะเป็นอันเย็นเรามีแค่นี้
แต่ผมกระดาษ
โอ้โหมีกระดาษ คุณคะ
ทุกคนมันละลายไปหมดเลย
เธอเอากระดาษมาให้ฉันด้วยเหรอคะ คนต้องเรามาเปิด
รสชาติมันก็เหมือนซูกันนะแต่ว่า มันมีรสชาติของสตรอเบอรี่ มากกว่าซูกัสนะ
ทุกคน มันไม่เหมือนในเซเว่นเลยคนมันแบบอ่ะอันนี้เดี๋ยวอันน่ะ กิน มันเป็นแบบโค้กแล้วเขาบอกว่าเป่าแล้วแบบ อร่อยค่ะทุกคน มาเหมือน ในเซเว่นหนูเคยกินของไปทำไมอ่ะมันเป่าแบบนี้เอาอะไรอ่ะแล้วก็บอกเลย
<laughs> งั้นต่อ
ก่อนอะแบบเขาจะเล่น <laughs> คุณพ่อปรับสมัยก่อนเขาจะเล่นแบบเนี้ยถ้าใครมีเยอะคือแบบรวยแบบเข้าห้องเรียนเป็นหัวหน้าห้องได้เลยแน่นอน นี่ดูความมันจะเป็นกังหันแล้วเราก็ไปถือแบบเลย
ว่าแต่มันแกะยังไง เอาลูกอมแล้วเรากินยังไงปัดไม่ไม่ออกเลยแล้วเวลาเราเก็บเราจะเก็บยังไง
แล้วข้างล่างก็จะมีลูกอมเหมือนออกมาคือมัน
เราจะเอาสีแดงฮะ มันเป็นเม็ดกลมๆ
นะทุกคนตอนนี้คือ
โอ้แข็งมาก
มือหนูกับอีอีคือเหนียวแล้วอะ สีเขียว แต่มัน ไม่อร่อยนะทุกคน
แต่ว่ามันหวานมาก วันนี้ชอบอะไร
ทุกคนค่ะทุกอย่างเนี่ยหนูซื้อมา100 บาทหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ชิ้นละนะทั้งหมดนี่เลย
รวมทั้งหมด100 บาทนะคะ วันนี้
หนูชอบซุปเปอร์เลมอนแล้วก็อันนี้แล้วก็เป็นช็อกโกจุ๊บ
อย่างเดียวสิอย่างเดียว
เอ้าชอบทุกอย่างเลยอะคือกินได้ทุกอย่าง
หนูชอบนี่
หนูชอบอันนี้
ImIm อร่อยเลยถ้ายัง ขนมปังกรอบมันอร่อย
นี่ค่ะทั้งหมดที่เราซื้อมา
ได้หลายอย่างอยู่นะดูแล้ว
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย
ตอนนี้เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย